ลอด ตึงใช่ไหม
ตึง
เดี๋ยวเจอกัน
เจอที่ไหน
จะพูดจังคุณอะตลอด แต่คุณน่ะไม่เคยอยู่เลยจังหวะที่ว่าคนอื่นเดือดร้อนอ่ะคุณไม่เคยอยู่เลย
คุณเดือดร้อนอะไรอ้าวเดี๋ยว
ไม่ใช่คุณหนีไปเมื่อกี้เฮ้ยตูนไปส่งหน่อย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 
อ้าวแล้วตอนที่คุณอยู่ตลาดเจ้าผมกินกับพ่อแดงล่ะ คุณอยู่ไหม
ไม่เกี่ยวคุณกินไม่เกินครึ่งชั่วโมงแต่คุณหายไปชั่วโมงกว่า
อ้าวอีกแล้วเอาแล้ว
อันนี้ we are sad ครับ
ผม
อ๋อเหรอ กู sad พอ sad ไม่เอาซอสไม่เอา
งั้นผมกินสองแก้ว คุณกินแก้วหนึ่งเอาละ
ผมปัจจุบันอ่ะได้
มาดิ
วันไหน
วันนี้เนี่ยผมจะเลเวลต่อเลยเนี่ยมาเลย
ได้
มาเลย
แก้วคูณสองแก้วนะ
เออผมกินสองแก้วไง
We are sad รู้ we are ซอสเห็น
อ่ะจบ เริ่มเลย
มาเลยแก้วกินให้หมดก่อนสิแก้วนี้ที่ชนกันไว้ค้างคาเนี่ย
ชงเพิ่มเลยจบเลย
ไม่เอา
เอามาชงเพิ่มเลย
ไม่เอา
ไอ้ท้าทายมันแข็งจังช่วยลูกพี่จังไอ้ได้
ผมไม่แข็งอ่ะ
มึงอะ
ผมไม่ได้ โชว์แข็ง
We are sad รู้ we are ซอสเห็น
นี่ ลิน
กินกลับดีกว่า
พี่ขอแลกแก้วกับน้องโดมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่กินสองแก้วกับน้องโดมกินแก้วเดียว
ไม่เอาเราเป็นคนกติกาเองเราไม่เกี่ยวกติกาเอง
เอ้า
บางครั้งอะเรื่องบางเรื่องมันก็แย่เหมือนกัน
ก็พี่ขอสองแก้วไงให้น้องโดมกินแก้วอย่างนี้ยาวๆเท่าพี่ไง
ไม่ใช่ละอีไม่ใช่ผิดข้อตกลงอะ มึงพูดว่าอะไรไอ้มากูยังหลับเลยไงกูหลับตาหมาได้ไหมเนี่ย
หันกล้องมาทางนี้มั้งเนี่ย เขาเมา เขาเมาแล้ว รู้เลย
อุ้ย
รู้เลย
ตายแล้ว we are ซอสรู้
ถ่ายไปเถอะ ไอ้ทับมึงดูกูก็ได้ 100%
We are ซอสเห็น
ก็ได้ครับ
ตอนนี้คุยยังยาวหัวหน้ามึงเลย
ก็พี่โดมบอกพี่โดมจะเป็นปัจจุบันไม่เหรอพี่โดม
ก็ได้ดิมาเลยต่อเลยไอ้ลินไม่ต้องช่วยกูเดี๋ยวกูจัดการเองตอนเนี้ยจัดการเอง
ปัจจุบัน พี่ ไม่ใช่พี่โดมปัจจุบันพี่เบิร์นเหรออนาคต
อุ้ย
อุ้ย อะโธ่
ตายแล้ว
เขาไม่ใช่อดีต
ก็ได้มันจัดการเลยตอน
อุ้ย
บอกทำให้
เนี้ย ให้
แรงม
ดูจะได้เมมชื่อ
มันจบ
า
ใน
ไป
ก
โทรศัพท์ถูก
อ้วกก็อ้วกจบเลย
อ๋ออะไรนะขออีกรอบนึง
ก็ยอมอ้วกเหมือนกัน
อะไรนะ
ไม่ฟังไม่มีแล้ว
นั่นไง
จบ
เราไม่ทันเมื่อกี้หาอะไรงู้น
นี่แมนไม่ต้องถ่ายอย่างนี้พอจบ
We are ซอสรู้ we are ซอสเห็น
แมนบอกไว้ว่า เดี๋ยวรอถ่ายเก็บช็อตที่เหรียญตก เดี๋ยวรู้เลย
เหรียญตกมาแล้วค่อยดูกัน
จบ
ปิดเลยปิดเลยจบเลย
จบ
จบ